นะครับแน่นอนว่าพี่น้องที่อยู่บนเรือได้รับความเดือดร้อนพี่น้องที่อยู่บนเกาะก็ได้รับความเดือดร้อนเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าคลื่นลมเนี่ยพายุซัดบนเกาะลีบงอย่างหนักหน่วงครับยายชาราเนี่ยร้องไห้เลยศพผู้ใหญ่บ้านว่าเดือดร้อนนักบ้านเนี่ยแก่อีโทกน้ำทะเลซัดแล้วนะครับวอนหน่วยงานเข้าช่วยเหลือคณะที่ผู้ใหญ่บ้านเผยบ้านที่พังเนี่ยยังซ่อมไม่ได้ครับ ผู้สื่อข่าวนะครับได้ลงพื้นที่ที่เกาะลีบงหมู่ที่ห้าบ้านลั่งเขาตำบลเกาะลีบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับลั่งสาบวายังคงมีคลื่นทะเลสูงว่าร่องถึงสามเมตรเลยทีเดียวพี่ต้อมหมู
อืม
ส่วนเรือประมงที่จมอยู่ทั้งเจ็ดลำตอนนี้นายอาซานคนขยันหรือว่าผู้ใหญ่ชานนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำตำบลเกาะลีบงและก็ชาวบ้านได้ช่วยกันกู้ซากเรือขึ้นมาไว้บนฝั่งต่างเม็ดแล้วครับ
อะไรนู่นแหละคุณปานี่ดูจังเลยนะถึงตาลังนู่นแหละครืน
นายยะ แรงมาก
สัตว์เขาห้าฟังคือดังตูมตูมเลยนะ
ครับ
ขณะที่ชาวบ้านส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเขาก็ไปอยู่ที่บ้านญาตินะคะแล้วก็ไปไปอยู่กับคนรู้จักไปก่อนเนี่ยอย่างที่เห็นคือยกมือไหว้ภาวนาเลยนะคะแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ขอให้สถานการณ์เนี่ยมันคลี่คลายได้โดยเร็วแล้วก็วอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะไปช่วยเหลือเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเอากันตรงๆคือเดือดร้อนอย่างแรงไม่เลื่อยได้แล้ว
อืม อืม
บ้านก็พังไม่สามารถอยู่ได้ด้วยนั่นเองค่ะ ก็
นี่นะ
ภัยธรรมชาตินะเราก็ห้ามกันไม่ได้แต่ว่านั่นแหละเราเองก็ต้องเตรียมความพร้อมในการที่จะรับตัวเองให้ปลอดภัยนะทางชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน
นี่แหละ ที่เขาเคยบอกไว้นะว่าน้ำท่วมนี่ไฟไหม้นี่นะนะครับตรงผลกระทบแบบมัดชิ้นเนื้อประดาตัวได้เลยอันนี้ก็เป็นป่าติดตอนเอ็นแบบชัดเจนเลยนะครับ
อืม ก็เชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีหน่วยงานลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายแล้วก็ให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยต่อไปนะคะ